ที่พ่อบอกว่า ลองแบกำมือเปล่าดูในขณะนี้ทันที หมายถึงอะไรคะพ่อ
หมายถึงม้างกาย ม้างกายคือแยกกระจาย กายนี้ออกจากก้อนแล้วเห็นโดยความเป็นธาตุเรียกว่าเห็นกายในกายเนืองเนืองอยู่ อุปมาเหมือน หรือเส้นตอกออก กระบุงตักกล้าไม่มี แยกกายนี้ แล้วเห็นเป็นรูปนามเป็นปรมัตถ์ แข็งอ่อนดินร้อนเย็นไฟ ไหวตึงลมนะไม่ให้จับกลุ่ม คุมขบวนกันขึ้นเป็นคณะ กลุ่มก้อน นิมิตอนุพยัญชนะนะตัวเราก็ไม่มีเนี่ยอันนี้เป็นความแยบคายต้องอ่านมหาสติปัฏฐานสูตรพร้อมอรรถกถาให้เข้าใจ จะได้ไม่ปฏิบัติผิด และต้องขอทำความเข้าใจกับเพื่อนชาวพุทธ ที่ฟังรายการคุยธรรมะกับเสลบ ไม่ว่าพระสูตรใดก็ตามเช่นภัททชิสูตรที่พระอานนท์สนทนาธรรม กับ พระภัททชิ ใน ในภัททชิสูตรเนี่ยอังคุตตรนิกายปัญจกานิบาตเนี่ยนะ ก็พระอานนท์คุยกับ พระ ภัททชิแต่เราก็พูดได้ว่าเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้า เพราะว่า พระอานนท์หรือพระภิกษุในสมัยพุทธกาลนะท่านไม่ได้เอาเรื่องที่ท่านคิดขึ้นเองมาสนทนาเอาเอาธรรมคำสอนพระพุทธเจ้ามามาสอนต่อ แล้วก็พระอุตระก็แสดงธรรม อุบาสกที่ฟังอยู่ก็ถามว่าพระคุณเจ้าแสดงธรรมอยู่นี้คิดขึ้นเองหรือว่าเอามาจากไหนท่านก็อุปมาเหมือนข้าวเปลือกกองใหญ่ที่กองอยู่เราไปเอาข้าวเปลือกจากกองนั้นมาก็เป็นคำสั่งสอนเดียวกันคือเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้น เมื่อพระอรหันต์กล่าว นะอย่างเช่นพระอัสสชิเนี่ยกล่าว ธรรมเราใด ไหลมาแต่เหตุพระตถาคตตรัสเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น เยธัมมาเหตุปภวาเตสังเหตุงตถาคโตเตสัญจะโยโทเอวังวาทีมหาสมโณนี่ไง ใช่ไหมก็เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่าไปคิดว่าเอ๊ะจะจะเอาแต่ พุทธวจนะก็เอาพระอรหันต์ก็เอาคำสอนพระพุทธเจ้ามาเพราะฉะนั้นก็นับว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า เดี๋ยวนี้ก็ ขอทำความเข้าใจแก่ท่านเพื่อนชาวพุทธว่า การคุยธรรมะกับเสรบเนี่ยบางทีเสียงดัง เสียงดังฟังชัดแล้ววงที่ดังไปคล้ายกับโหกหัก เพราะความอาถรรพ์ล่าเริงในธรรม พระกัสสปะท่านกระทำสังคายนาก็บรรลือสีหนาทท่ามกลางสงฆ์เราไม่ได้ลบหลู่ครูบาอาจารย์ที่พูดว่าไม่ถูกพูดกล่าวธรรมไปตามธรรมในกาลามสูตรหรือเกสปุตตสูตรข้อสิบพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่าเชื่อแม้สมณะนี้เป็นครูของเรา ในเมื่อมีการกล่าวธรรมสองคน พระพุทธเจ้าตรัสมีมาในพระไตรปิฎกและอาจารย์รุ่นหลังมาสอนไม่ตรงตามพระพุทธเจ้าเราก็ต้องยึดของพระพุทธเจ้าเป็นหลัก แล้วว่าที่เสียงดังนี้ก็ นักเรียนในร้อย ก็สั่ง ไอ้ผู้พูดเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นนักเรียนปีหนึ่งเข้าไปเฮ้ย เอ๊ะทำไม เอ่อ ไอ้แกนี่มันเสียงเองนี่มันเสียงค่อยเหลือเกินไป โน่นไปพูดใหม่โน่นนะ มุมสนามฟุตบอลโน่นไป ไปถ้าหากว่าพูดค่อยเนี่ยเดี๋ยวจะสั่งยึดพื้นไม่ไม่ไม่ต้องหยุด จนกว่าจะสั่งอยู่โน่นนะก็ไปตะโกนไปตะโกนมุม มุมสนามฟุตบอลวิ่งติดนิสัยเป็นปกตูปานิสยปัจจัยเสพคุ้นเคยชิน เลยพูดเสียงดังต้องขอประทานอภัย เพื่อนผู้ฟังทั้งหลายด้วยและที่เรากล่าวนี้เราไม่บังอาจที่จะกล่าวธรรมะผิดได้เพราะเป็นการกล่าวตู่พระตถาคต บาปมากตามพระไตรปิฎกเล่มหนึ่งมหามกุฏ หน้าห้าสิบสามบรรทัดสามจากล่าง ผู้ใดกล่าวตู่เราตถาคตหนึ่งย่อมประสบบาปมิใช่บุญเป็นอันมาก และสองทำพระพุทธศาสนาคือพระสัทธรรมให้อันตรธานไปด้วยบาปมาก